กัดหินกำลังออกดอก กัดหินกำลังออกดอก สลัดฮอจ้า สลัดฮอ หัวเพิ่นฮอ สวยมากค่ะ สลัด ว้ายผักม้วนออกไปแม่ มาวิ่งหยอกกันเดี๋ยวโดนยายตีเดี๋ยวก่อน กัดหินกำลังออกดอก เอ๊ะปีใหม่ พักเมียบ้านหันละ หมู่บ้านแฟนถามอยู่ไปใส่อยู่บ่หันโอ้คนเมียคนปวดหัว <laughs> ขี่รถคนปวดหัวได้เศร้าผักกัดหิน อันนี้ผักชี ดอกผักชีสวยเด้อพี่น้องมึงก็เหรอ ผักชี แมวมันเข้ามานำ <laughs> ผักสวยๆเลยจ้า มาเอาไปกินเด้อ กำลังสีงาม ไก่จิก อันนี้ผักเขียวปีจ้ะ ผักกาดเขียวปี เขียวปีเอาไว้ดอง นี่ก็ กัดหินออกดอก ต้นหอม ต้นหอมกำลังลงหัวจ้ะ ใบกำลังสิหายเพราะเขาลงหัวเนาะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวยายตี ออกไปเลยนะ ออกไปเลยนะ ต้นผักชี ผักชีกำลังออกดอก ผักชีกำลังออกดอกสวยเลย ผักกาดหิน กำลังสีงาม ไก่จิก อันนี้ผักเขียวปีจ้ะ ผักกาดเขียวปี เขียวปีเอาไว้ดอง นี่ก็ กัดหินออกดอก สลัดฮอจ้า สลัดฮอ หัวเพิ่นฮอ สวยมากค่ะ สลัด มาออกมาออกมา ยายตีผักมุนหมดแล้ว ลังสีฮอจ้ะ มา ผักกาดเขียวปีเอาไว้ดอง กำลังสีฮอ กะเพรากำลังแก่ โอ้ยไก่หลัก ฮะ พักเว้ กัดหินออกดอก กะเพราก็กินบ่ไหว กะเพรากำลัง ต้นหอม ต้นหอมกำลังลงหัวจ้ะใบกำลังสิหายพอเขาลงหัวเนาะ ต้นผักชี ผักชีกำลังออกดอก ผักกัดหิน อันนี้ผักชี ดอกผักชีสวยเด้อพี่น้องมึงก็ล่ะ ผักชี ไอ้แน่แล้ว <laughs> พอเห็นลูกหลานไปลูกย่างได้แล้ว <laughs> ไอ้ลูกหลานสิกลับไวจังไอ้แน่แล้ว <laughs> พอเห็นลูกหลานไปลูกย่างได้แล้ว <laughs> ไอ้ลูกหลานสิกลับไวจัง ต้นหอม ต้นหอมกำลังลงหัวจ้ะใบกำลังสิหายพอเขาลงหัวเนาะ กะเพราก็กินบ่ไหว กะเพรากำลัง ไปพักม้วนออกไปแม่ มาวิ่งหยอกกันเดี๋ยวโดนยายตีเดี๋ยวก่อน มาออกมาออกมา ยายตีพักม้วนหมดแล้ว กัดหินออกดอก เบิ่งผักกะหล่ำ ไก่เข้ามาจิกใบหายหมด โอ้ย ผักกะหล่ำ แมวมันเข้ามานำ <laughs> ผักสวยๆเลยจ้ามาเอาไปกินเด้อ กะเพรากำลังแก่ผักกัดหิน อันนี้ผักชี ดอกผักชีสวยเด้อพี่น้องมึงก็ล่ะ ผักชี ไปผักม้วนออกไปแม่ มาวิ่งหยอกกันเดี๋ยวโดนยายตีเดี๋ยวก่อน มาออกมาออกมา ยายตีผักม้วนหมดแล้ว กัดหินกำลังออกดอก นี่มะเขือ มะเขือสองต้นกำลังสีงาม ไก่จิก อันนี้ผักเขียวปีจ้ะ ผักกาดเขียวปี เขียวปีเอาไว้ดอง นี่ก็ นี่มะเขือ มะเขือสองต้น ผักชีกำลังออกดอกสวยเลย ผักกาดหิน เบิ่งผักกะหล่ำ ไก่เข้ามาจิกใบหายหมด โอ้ย ผักกะหล่ำ ออกหน่วยละ แมวมันเข้ามานำ <laughs> ผักสวยๆเลยจ้า มาเอาไปกินเด้อ ออกหน่วยละ กัดหินกำลังออกดอก ผักชีกำลังออกดอกสวยเลย ผักกาดหิน แมวมันเข้ามานำ <laughs> ผักสวยๆเลยจ้า มาเอาไปกินเด้อ เจ๊เบียร์บักเขีย ไก่แน่แล้ว <laughs> พอเห็นลูกหลานไปลูกย่างได้แล้ว <laughs> ไอ้ลูกหลานสิกลับไวจัง สลัดห่อจ้า สลัดห่อ หัวเพิ่นห่อ สวยมากค่ะ สลัด เอ้า เจ้ามานอนนี่บ่ เอเปบ่อยู่บ่ เพิ่นไปพุ้น ไปใต้ ไปโดนบ่ล่ะ ต้นหอม ต้นหอมกำลังลงหัวจ้ะ ใบกำลังสิหาย เพราะเขาลงหัวเนาะ เอ๊ะ ปีใหม่ พักเมียบ้านหั่นล่ะ หมู่บ้านแฟนถามอยู่ไปไสอยู่บ่ ซั่น โอ้ ข้อยเมื่อย ข้อยปวดหัว <laughs> ขี่รถ ข้อยปวดหัว ได้เซา กัดหินกำลังออกดอก ผักกาดหิน อันนี้ผักชี ดอกผักชีสวยเด้อพี่น้อง มึงก็ล่ะ ผักชี กะเพราก็กินบ่ไหว กะเพรากำลัง ว้าย ผักม้วนออกไปแม่ มาวิ่งหยอกกัน เดี๋ยวโดนยายตี เดี๋ยวก่อน โอ้ย ไก่หลัก ฮะ ผักเว้ย ต้นผักชี